Podcast by DITP Chicago.
ช่วง เล่าข่าวการค้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าข่าวการค้าโดยสคต.Chicago สาระดีๆที่จะมาอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการค้าในสหรัฐ เป็นประจำกับสคต.Chicagoครับ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตที่เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางทั่วโลกนะครับ ในสหรัฐเอง กาแฟก็ถือเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดเช่นเดียวกันครับ สูงกว่าน้ำเปล่า น้ำอัดลม และน้ำผลไม้เลยทีเดียวครับ โดยชาวอเมริกันวัยผู้ใหญ่มีพฤติกรรมนิยมเลือกดื่มกาแฟเป็นประจำ จนผสมผสานกลายเป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของชาวอเมริกันจนแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวครับ ดังจะเห็นได้จากสื่อภาพยนตร์และซีรีส์อเมริกันต่างๆ ที่มักจะมีการเสนอภาพของการดื่มกาแฟที่บ้าน ร้านกาแฟ หรือคาเฟ่อยู่บ่อยครั้งนะครับ จากข้อมูลรายงานล่าสุดของสมาคมกาแฟแห่งชาติสหรัฐ หรือ National Coffee Association พบว่าสัดส่วนผู้บริโภคชาวอเมริกันที่ดื่มกาแฟมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนร้อยละ 67 ของประชากรผู้ใหญ่ทั้งหมดในสหรัฐ เปรียบเทียบกับสัดส่วนเพียงร้อยละ 49 ในปี 2547 ซึ่งถือเป็นสถิติสัดส่วนผู้บริโภคที่ดื่มกาแฟมากที่สุดในรอบ 20 ปีเลยทีเดียวครับ โดยปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้ชาวอเมริกันในตลาดดื่มกาแฟเพิ่มมากขึ้นส่วนหนึ่ง มาจากปัจจัยด้านสถานการณ์ด้านการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ปรับตัวดีขึ้น ทำให้ชาวอเมริกันสามารถดำรงชีวิตได้เป็นปกติ จึงหันกลับมาเลือกดื่มกาแฟตามร้านกาแฟและคาเฟ่ต่างๆมากขึ้นครับ นอกจากนี้กระแสความนิยมกาแฟพิเศษหรือ Specialty Coffee ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ ซึ่งมีพฤติกรรมพิถีพิถันในการเลือกบริโภคกาแฟจากผู้ประกอบการโรงคั่วกาแฟหรือ Roaster ที่สามารถผลิตสินค้าตอบโจทย์ความต้องการและความเชื่อของผู้บริโภคได้ด้วย ซึ่งทำให้อุตสาหกรรมกาแฟพิเศษในสหรัฐมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นราวร้อยละ 7.5 เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาด้วยครับ โดยรวมแล้วผู้บริโภคชาวอเมริกันส่วนมากยังคงดื่มกาแฟจากที่บ้านเป็นหลัก คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 83 ของทั้งหมด โดยกาแฟต้มด้วยเครื่องทำกาแฟได้รับความนิยมสูงสุด รองลงมาได้แก่ กาแฟจากเครื่องทำกาแฟแบบถ้วยเดียวหรือ Single Cup และกาแฟสำเร็จรูปตามลำดับ ส่วนที่เหลือร้อยละ 17 เป็นการดื่มกาแฟนอกบ้านเช่น ที่ทำงาน ร้านอาหาร ร้านกาแฟ และคาเฟ่เป็นต้น ในช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมา มูลค่าอุตสาหกรรมกาแฟสหรัฐมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นมูลค่าตลาดทั้งสิ้นประมาณ 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2566 อีกทั้งยังมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 23,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2571 คิดเป็นอัตราการขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ 4.14 ต่อปี แม้ว่าสหรัฐจะมีความต้องการบริโภคกาแฟสูง แต่กลับมีปริมาณความสามารถในการผลิตภายในประเทศไม่มากนัก โดยอุตสาหกรรมการเพาะปลูกกาแฟสหรัฐกระจุกตัวอยู่เฉพาะในเขตเครือรัฐเปอร์โตริโก รัฐแคลิฟอร์เนีย และรัฐฮาวาย ที่มีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศเหมาะสม โดยเฉพาะในรัฐฮาวายที่เป็นแหล่งผลิตกาแฟโคนาซึ่งเป็นกาแฟพิเศษคุณภาพสูง มีชื่อเสียงเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ดังนั้น สหรัฐจึงจำเป็นต้องนำเข้ากาแฟจากประเทศผู้ผลิตทั่วโลก โดยในปี 2566 สหรัฐมีมูลค่าการนำเข้ากาแฟทั้งสิ้น 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลงร้อยละ 15.53 เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา เนื่องจากปัจจัยด้านสถานการณ์ด้านการขนส่งและห่วงโซ่อุปทานในตลาดโลกที่ปรับตัวดีขึ้นจากช่วงที่เกิดภาวะการแพร่ระบาดทำให้ผู้ประกอบการลดการสต็อกสินค้าลง โดยแหล่งนำเข้ากาแฟที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ โคลัมเบีย บราซิล สวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา และฮอนดูรัส เป็นต้น ในส่วนของไทยนั้น แม้ว่าไทยจะสามารถเพาะปลูกกาแฟได้เป็นปริมาณพอสมควร ประมาณปีละ 50,000 ตัน แต่ก็แทบจะไม่เพียงพอสำหรับการบริโภคภายในประเทศ จึงทำให้ไทยนั้นมีมูลค่าการส่งออกไม่มากนัก แม้ว่าปัจจัยด้านสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของไทย โดยเฉพาะในเขตภาคเหนือและภาคใต้ จะมีความเหมาะสมในการเพาะปลูกกาแฟพิเศษคุณภาพสูงก็ตาม นอกจากนี้ การเข้าถึงศาสตร์และภูมิความรู้ด้านกาแฟในระดับสากลเชิงลึกของกลุ่มเกษตรกรไทยในปัจจุบันยังค่อนข้างจำกัด จึงทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตกาแฟ โดยเฉพาะกาแฟพิเศษคุณภาพสูง ที่เป็นที่ต้องการของตลาดในปัจจุบันยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มศักยภาพ ดังนั้น การดำเนินโครงการส่งเสริมและให้ความรู้ผู้ประกอบการไทยแบบครบวงจร ตั้งแต่การเพาะปลูกกาแฟสายพันธุ์ดีมีคุณภาพ ตลอดจนการพัฒนาเทคโนโลยีการเก็บเกี่ยว เก็บรักษา แปรรูป จนกระทั่งการคั่วเมล็ดกาแฟตามแนวโน้มความต้องการของตลาดสากล จึงน่าจะช่วยส่งเสริมการขยายตลาดสินค้ากาแฟไทยได้ในอนาคต อีกทั้งการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในตลาดสากล เช่น สถาบันคุณภาพกาแฟ Coffee Quality Institute ยังน่าจะช่วยสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพและยกระดับอุตสาหกรรมกาแฟไทยเพื่อแข่งขันกับประเทศคู่แข่งในภูมิภาคได้อย่างยั่งยืนในอนาคตด้วยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นในวันนี้ครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสรับฟังข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
เล่าข่าวการค้า โดยสคต.Chicago.